บุญ บันดาลได้หลวงพ่อท่าน เมตตา เคยท้อใจนานมา แพ้โชคชะตาลิขิต เจ้าเวรในกรรม
วัดเตว็ดกลาง วัดแห่งนี้มีอายุประมาณ 200 ปี เรียกได้ว่าเป็นวัดสามพี่น้อง เพราะนอกจากจะมีวัดเตว็ดกลาง แล้วยังมีวัดเตว็ดนอก และเตว็ดใน โบสถ์ของวัดสร้างเมื่อปีพุทธศักราช 2503 ภายในวัดจะมีรูปปั้นจากชาดก เจดีย์แปดเหลี่ยม ที่หลวงตาสำเริงเป็นผู้ปั้น เนื่องจากหลวงตาได้นิมิตว่าสถานที่แห่งนี้จะเจริญ โดยใช้เวลาปั้นเกือบนับ 20 ปี สิ่งที่น่าอัศจรรย์คือหลวงตาจะฝันก่อนที่จะปั้นรูปปั้นต่างๆ รูปปั้นส่วนใหญ่จะเป็นชาดก เรื่องพระเวสสันดรชาดก รูปปั้นรูปแรกที่หลวงตาสำเริงปั้นคือพระร่วง และต่อมาได้มีการปั้นศาลาแปดเหลี่ยม ล้อมต้นโพไว้ ต้นโพต้นนี้มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ชำรุดแตกหักที่ชาวบ้านมีการนำมาฝากไว้กับต้นโพ เพราะชาวบ้านในสมัยก่อนเชื่อว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดี อีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญคือศาลาแปดเหลี่ยม3ชั้น ที่ชั้นบนสุดเป็นการเอาขวดแก้วมาเรียงต่อกัน และฉาบด้วยปูน เพื่อลดน้ำหนักของเจดีย์ ภายในเจดีย์แปดเหลี่ยมจะมีพระประธานเป็นทองสำริดที่เกิดจากการนำของเก่า และสิ่งของที่ชาวบ้านบริจาคมาหลอมรวมกันเป็นพระประธาน ประดิษฐานในเจดีย์ปัจจุบัน วัดมีอายุกว่า 200 ปี รูปปั้นมีอายุกว่า 50 ปี โดยใช้เวลาในการปั้น 20 ปี นอกจากนี้ภายในวัดยังมีการนำเรือแม่ศรีจำปาทองมาตั้งไว้ เนื่องจากแม่ศรีจำปาทองเป็นเรือที่มีความศักดิ์สิทธิ์และโด่งดังในเรื่องของการเสี่ยงโชค แม่ศรีจำปาทองเป็นเรือข้ามฟากของคนในละแวกนี้ในสมัยก่อน เนื่องจากในอดีตไม่มีสะพานในการเชื่อมต่อระหว่างแม่น้ำทั้งสองฝั่ง ดังนั้นจึงจำเป็นต้องใช้เรือในการข้ามฟาก อีกทั้งวัดเตว็ดกลางแห่งนี้ยังเคยเป็นโรงเรียนสอนนักเรียน โดยในการเดินทางมานั้นจำเป็นต้องนั่งเรือข้ามฟาก เพราะหน้าวัดเป็นแม่น้ำขนาดใหญ่ อีกทั้งยังเป็นวังน้ำวนทำให้เกิดอุบัติเหตุ เรือล่มทำให้เด็กจมน้ำตาย หลวงพ่อและชาวบ้านจึงลงความเห็นว่าอันตราย จึงเป็นสาเหตุให้ต้องย้ายโรงเรียนไปอีกฟากของวัด วังน้ำวนแห่งนี้ในอดีตมีเรือสินค้าที่มาจากทางใต้
เป็นข้ารา ชการให้ได้
ล่มอยู่บ่อยครั้ง เป็นเหตุให้มีของเก่าโบราณจมน้ำอยู่มาก เมื่อน้ำลดของโบราณเหล่านั้นจะผุดขึ้นมา บางครั้งชาวบ้านก็นำมาถวายวัด เพื่อเก็บไว้ในเจดีย์เก่า เพื่ออนาคตอาจจะสร้างคุณประโยชน์ต่อไป
ชาวสวนชาวไร่ชาวนาให้พืชผลราคาดี วัดราชธารามขอเชิญมาที่นี้ ใครได้ร่วมบุญกับหลวงพ่อกฤษณะวันนี้ รับรองโชคดี ทุกท่าน แม้ได้มาเยือนเหมือนบุญนำพา ชีวิตก้าวหน้าทุกปัญหาก้าวผ่าน มาข้ามสะพานสมปรารถนา ข้ามผ่านอุปสรรคนานา การงาน